ต่อไปมาดู ว่า
สัตว์น้ำ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหนองคายเปิดไหม
อยากไปพิพิธภัณฑ์สัตว์แต่ทำไมชื่อไม่เหมือนพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
จะ เราจะมา บรรยากาศคนก็ไม่ค่อยมายังไม่เยอะเท่าไหร่หรอกไม่ใช่หน้า หน้าช่วงที่เขาจะเที่ยวกันนะ ทางเข้านะครับยินดีต้อนรับแล้ว โอ้คนเยอะนะ โอเค ตอนนี้ก็มาถึงพิพิธภัณฑ์สัตว์สัตว์นะสัตว์น้ำแล้วนะครับ คนก็มาเยอะเลยนะครับ นึกว่าจะไม่เยอะแสดงว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ นักท่องเที่ยวพาลูกพาหลานมา มาชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับนะอยู่ตรงนั้นนะครับไม่รู้ว่าเขาจะให้เราถ่ายคลิปไหม เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูข้างในกันนะครับ อันนี้
มีขนมด้วย
อ้วน มีขนมด้วย พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมาตั้งแต่น้อยๆจนใหญ่
อยากได้
ไม่ต้องถ่ายพี่หนึ่งว่าไม่ต้องถ่ายรูปนะ เอาไป ไปจ่ายตังค์เราจะเข้าไปข้างในนะครับ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคาย
ผมจำได้ว่ามันจะมีตอนหนึ่งที่มืดมาก
ฮะ มันมืดไหม เอายังจำได้อยู่บ่
น่าจะเป็นปลากัดหรือว่าปลา
เหรอ
เลขสองโคตรยาวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเข้าไปชมข้างในเนาะ
เลขสองโคตรยาวเลย
โอเค